สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดับสิ่งทางด้านยูทูบหลักกระทั่งเพจครับ กลับผมเจงหนุ่มท่านคนบอกคนจ่าครับพี่น้องเขาอยากรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ มากับสีสันที่สวยงามนะครับ มาในรูปแบบใหม่ของรถขุดครับ นี่คือเจ้า Zoomlion ครับ Zoomlion ZE 215E ACE ครับ มาใหม่ลงมาใหม่ๆหมาดๆครับยังบ่ทันมีฮอตเทเลอร์นะครับสี ปุงกี้กำลังถลอกนะครับ ได้ 3-4 วันนะครับสำหรับคันนี้ 3-4 มือใหม่ๆสดๆจาก บริษัทมิตรแท้ครับมิตรแท้เอนจิเนียริ่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0994429923 ครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็เอา ลองติดต่อเบิ่งครับพาพี่น้องมาเบิ่งกับเจ้า Zoomlion ครับ น่าจะเป็นคันแรกที่อำเภอเดชอุดมนะครับสำหรับตัว ZE 215E ACE ครับพี่น้อง เพราะว่าที่มีมาก่อนก็เป็น135นะครับ135ก็เป็นของเสียนนท์นะครับผมบ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่บ่ทันได้ไปถ่ายนะครับเอาเบิ่งคันนี้ก่อนนะครับดูคันนี้นะครับ Zoomlion ตัวนี้มาในสีเขียวนะครับเขียวเทาดำครับสามสี ก็สวยงามนะครับ เป็นรถที่ งามคือกันออกแบบรูปลักษณ์หัวเก๋งคล้ายๆ เบิ่งเหลี่ยมๆคล้ายๆซานี่คือกันนะครับพี่น้อง ก็จะคล้ายๆหน่อยนะครับดูรูปลักษณ์ปุงกีนะครับปุงกีตัวนี้อยู่ที่1คิวนะครับปุงกี1คิวครับพี่น้องแต่ว่าบ่มีลายหัวกระแทก ลายหัวกระแทกไม่มี ความกว้างปุงกีนี่สิอยู่ประมาณจักเมตร 20ครับ เมตร 20นะครับ หาฟัน ก็ตัวนี้ roller อยู่ที่7ตัวนะครับ roller รางรองรับการกระดกนี่7ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7นับพร้อมได้เนี่ย <laughs> นะครับอ้าว7ตัวครับพี่น้อง carrier 2นะครับ carrier 2ใบแท็กก็80นะครับ อันนี้ใบแท็ก80นะครับ รถนี้ทำงานอยู่ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นรถของท่านร่องสมรนะครับ หลังหัวเก๋งมีไฟนะครับมีไฟเตือนขณะทำงานนะครับ โซ แผ่นแท็กหนาสีอยู่ประมาณสัก46นะครับ46แผ่น แต่ว่าอันนี้ไม่มีลายหัวแยก ผมไม่รู้ว่าเพิ่นดาวมาเท่าไหร่นะครับพอดี เดินทางมาหาแต่ว่าบ่เห็นเพิ่นนะครับ ก็มาดูรถทำงานก่อนนะครับ เสียงก็นิ่มอยู่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องอีซูซุครับอันนี้เป็นเครื่องอีซูซุ อันนี้เครื่องยีสุ 6BG 1เอ้ยไม่ใช่ 6BG นะครับ172 แรงครับ172 แรงด้วยกันนะครับรีดแรงม้าได้172 แรง ก็ถือว่าแรงนะ เพราะว่า อย่างว่าแหละมัน6สูบด้วยนะครับ6สูบสบายๆข้างหน้าเรายังไม่ได้ไปดูนะครับไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงก็ดูการทำงานก่อนนะครับอันนี้เป็นงานขุดสระชาวบ้าน งานขุดสระชาวบ้านอยู่ที่บ้านเตยนะครับบ้านเตยตำบลนากระแซงครับพี่น้องตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ กับรถขุดคันนี้ ใหม่ๆนะครับป้ายผูกแขนยังบ่ทันดำอยู่พี่น้อง <laughs> มิตรแท้เอนจิเนียริ่งนะครับ ก็ถามว่าทุกวันนี้ก็มีหลายค่ายหลายยี่ห้อหลายบริษัทนะครับพี่น้องที่เฮ็ดรถ มา ขายในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าสิเป็นตั้งแต่ซานี่เข้ามาใหม่ๆก็โอ้เป็นอย่างซานี่คือจังสันจังซี่ สรุปแล้วซานี่ก็ขึ้นตลาดนะครับอันนี้ก็ไม่แน่นะครับ ZOOM LION ตอนนี้เขาช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับเหมือนว่านะครับอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าข้อเสนอเขาเป็นยังไงนะครับแต่ว่าคันนี้น่าจะไม่ได้ดาวด้วยซ้ำไปนะ ลองด้วยพี่น้องลองโทรเบิ่งนะครับ0994429923ครับ นี่คือเบอร์โทรของบริษัทมิตรแท้ครับ เป็นผู้แทนจำหน่ายของ ซูมไลออนนะครับ ก็ทำงานก็เร็วอยู่นะ arm เข้าก็เร็วอยู่นะครับ arm เข้า arm เข้า arm ออก ก็เร็วสวิงเร็วได้ก็โอเคนะครับปุกกี้ใหญ่นะครับ ปุกกี้ใหญ่ กว่าซ่านี่อีกนะครับ ส่วนมากธรรมดาแล้วก็อยู่ที่ 0.93 คิวนะครับแต่ว่าอันนี้อยู่ที่1คิวเต็ม ใส่เต็มตักนี่ไอ้รถดำ6ล้อครับพี่น้อง6ล้อนี่น่าจะสัก3ตักครับ3ตักนี่น่าจะแอนนะครับ ดูการทำงานทำการ เดี๋ยว พาขึ้นไปกวนเพิ่น <laughs> กวนจะไหนดีอยากดูห้องเครื่องครับยัยไม่อยากดูห้องโดยสารนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้คือ เนี่ยสระนะครับ นี่ฝีมือฝีไม้ลายมือนะครับ ปากกระไดเนาะ <laughs> สงสัยว่าได้บอกดนครับพี่น้องเอา ว่ากันไป อันนี้มีแถมถาดรองเท้ามาด้วยนะครับ ถาดรองเท้า ถาดใส่รองเท้าครับ ก็ทำ รูปลักษณ์ ท้ายเนี่ยถ้าทำสีแล้วใส่ไฟน่าจะเป็นโกเบได้นะ <laughs> ท้ายฝั่งนี้นะครับ จินตนาการครับ ก็ต้องลองดูนะครับ หลายๆบริษัท แต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนจะเห็นเยอะนะครับสำหรับ Zoom Lion เห็นหลายพี่น้อง เริ่มออกมาหลายนะครับ ก็จะเป็นแค่คล้ายกับ XCMG ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ เมื่อปี 2 ปีที่แล้วก็บ่ทันหลายปานใดตกมาปีนี้ XCMG เนี่ยโอ้โหพุ่งกระฉูดครับ เพราะว่าสิเป็นสีเหลืองสีขาวมาโอ้โหเต็มนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ Zoom Lion นะครับ ก็เริ่มนะครับเริ่มตีตลาดนะครับอำเภอเดชนี่นะเห็น2คันแล้วนะครับ2คันแล้วมี ZE 135นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ คันนี้ ZE 215E นะครับ ACE ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 21.5 ตันบ่ 21.5 กับ 21.7 นี่แหละนะครับ <laughs> อาจจะว่าเป๊ะวันไหนครับพี่น้อง เอานี่คือข้อมูลคร่าวๆที่ บอกให้พี่น้องฟังนะครับ ตัวนี้ปั๊มเนี่ยปั๊มนะครับ ปั๊มบางคนก็สิถามผมว่าใจปั๊มเป็นจังไดว่าซั่น คันนี้ปั๊มเป็นคาวาซากินะครับคาวาซากิเป็น K3V ครับพี่น้อง อันนี้ปั๊ม K3V ก็ น่าจะ ก็เป็นรถตลาดนะเนาะถ้าพูดถึงอะไรนะครับ พูดถึงอะไรว่าอะไรเป็นยังไงปั๊ม K3V เครื่องอีซู ช่วงล่างตัวเดินนะครับ ตัวเดินตัวนี้เป็นตัวเดินของดูซานนะครับ ตัวเดินของดูซาน ก็น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับเรื่องอะไรนะครับ ต้องดู สำหรับการ service นะครับสร้างมาเร็วบออะไรมีหลายบอ ถ้าสร้างมาเร็วก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับสำหรับเหล็กนะครับ ผมว่าไม่ต่างกันนะ เป็นเหล็กจีนเหล็ก ทุกวันนี้ก็เห็นผลิตในจีนเยอะแยะนะครับ ทุกยี่ห้อเนี่ยก็มาจากจีนทั้งนั้นแหละตอนนี้ นะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนมักครับพี่น้อง ว่ากันบ่ได้ เรื่องมัก ขึ้นอยู่ที่เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขว่า จะ ให้อะไรยังไง ดาวยังไงผ่อนยังไงถูกไหม ดอกเบี้ยถูกไหมนะครับ อันนี้ถ้าดอกเบี้ยถูกนี่ก็น่าซื้อ ก็ดูบั้นท้ายก็ สวยงามนะครับ ผมว่าบ่ต่างกันครับ บางคนก็โทรมาถามผมทักมาถามผมว่าใจเอกยี่ห้อนั่นยี่ห้อนี่เป็นยังไงนะครับ ผมว่ารถใหม่เนี่ยสำหรับผมเนี่ยรถใหม่นะครับ รถใหม่เนี่ย ก็ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะครับแม่นตักดินใส่ดำ ก็จะเป็น เที่ยวซ้ำกัน นะครับจะเอาแคทตักจะเอาโกเบตัก เอา Zoom Lion เอาซ่านี่เอา XCMG ตัก ราคามันเท่ากันนะครับ แต่ขุดดินกับคิวซ้ำกันนั่นแหละ เอานะครับเว้าเล่นเว้าหัวครับพี่น้องก็คือข้อมูลที่นำเสนอพี่น้องนะครับข้อมูลที่นำเสนอทุกคู่ทุกคนนั่นแหละสำหรับเจ้า Zoomlion เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกที่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พายางตามเบิ่ง นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไป เคลียร์ฟังถนนนะครับ ก็ดูการ ขึ้นนะครับเบิ่งตัวเดินก่อน สบายเลยแหละ แค่นี้นะครับ แค่นี้ซับนี่มาซะ <laughs> สบายครับเอา ก็ดูสีสันก็แปลกตาดีนะครับแปลกตาดีเพราะว่า มันไม่มีนะครับส่วนมากก็มีแต่สีเขียวสีเหลืองนะครับเมื่อสักครู่ก็มี XCMG ทำสีขาวออกมา ก็ถือว่าดีพอสมควร ขออนุญาตเบื้องหน้ารถเดี๋ยวบ่ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ยขออนุญาตแน่พอดีเห็นรถงามพอดีเห็นรถงาม
ครับครับ
อยากเบื้องข้างหน้ามันเป็นยังไงอยากสัมผัสคนขับ
ครับ โอ้ก็แรงดีอยู่ครับช่วงนี้แรงดีแรงดี
ว่า ฮะ แห้งดีบ่ครับ
เออแรงดีอยู่รถใหม่เออ
แรงดีอยู่เนาะโอ้ครับ
ครับ
เป็นยังไงเรื่อง control เฮานิ่มบ่
นิ่มนิ่มครับ
นิ่มเท่าๆซานี่นี่บ่
แม่นแม่นครับว่ามันอ่อนกว่าแล้วมันซ้ำซ้ำวันโบครับซ้ำวันโบ
คือกันบ่ บ่ โอ้ซัมมอนโวเลยบ่
แม่นแม่น
โอ้
ยังโอเคอยู่
ขออนุญาต เบิ่งข้างหน้านี่ได้บ่
ครับเบิ่งเลยครับ
นี่ครับโอ้
เบิ่งเลยเบิ่งเลย
ครับ
ลองลองลองเบิ่งเลยบ่ครับ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่บ่เป็นหยังครับขอบคุณหลายผมมาเบิ่งกันสิดอกข้างหน้าเป็นยังไงตัวนี้
ว่า เออ เออ เออเออ
มันเป็น โอ้ touch screen บ่นี่
แม่น ครับแต่ว่าผมก็ขับครั้งแรกคือกัน
touch screen บ่ โอ้ครับ
มีแต่ขับตะโกเบได้
ครับตะโกเบนะอันนี้เป็น
<laughs> ครับ
control มันสลับ control ได้บ่ หรือเป็น control cat
สลับ สลับได้ครับสลับ
โอ้สลับได้
ครับมันเป็นตัวหมุนอยู่
โอ้มีหมุนพร้อมโอ้ดีเลย
แม่นครับแบบคือกันกับโกเบเลย
ดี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 
ซะแล้วล่ะครับจักหน่อยก็ได้ครับอ่านว่า
แอร์เย็นฉ่ำ
แอร์เย็นฉ่ำ
เอ
แอร์ทำมากุ้ม
อ ฮะ
แอร์ทำมากุ้มพอ
โอ้นี่ครับสองคนนี่ สุดยอดเลยนี่นะครับ
ครับ
ครับสองคนนี่สุดยอดฝีมือได้เลยนะครับสองคนเนี่ยมองได้พอดีกัน
อ้าว
ตีกันตัวเนาะอยู่ด้วยกันสองคนครับ
อ้าว แม่น
มันมีห้อง ที่ใส่น้ำเย็นมีอะไรไหม
มีครับมีข้างใน
มีคือกันเนาะ
มีคือกัน เนี่ยมันก็
เอานี่ครับพี่น้องดูภายในก็เป็นโล่งๆนะเหมือนมันจะกว้างๆเป็นกว้างๆเนาะเป็นกว้างกว่า
จากไอ้ นี่เกียร์
ทุกยี่ห้ออยู่
มัน ผมก็ว่าใหญ่กว่าหัววันโวอยู่
นะครับ เนาะมันเป็นใหญ่กว่าอยู่
แม่น ใหญ่อยู่
ผมเนี่ยเบิ่งว่ามันจะใหญ่กว่า แล้วก็เบาะตัวนี้
ครับ
น่าจะปรับน้ำหนัก
ครับเป็น
ตามไอ้นี่เลยเนาะนี่มันเป็นสปริงอย่างดีครับพี่น้อง
<laughs>
อันนี้ก็คือ ข้างหน้านะครับเครื่องนี่อีซูมือนี้เบิดน้ำมันหลายปะ
แดงแอร์ บ่ครับมื้อนี้เบิดน้ำมันประมาณ4,000
4,000อู้แสดงว่าพ่อซื้อได้นี่ 4,000
บ่ซื้อครับโอนมาเฮ็ดมาแต่ผลครับเงิน2-3หมื่นน่ะ
บ่หมานได้สิ
แม่น <laughs> หมานแล้วมื้อนี้
หมานแล้วเนาะ
หมานแล้วมื้อนี้
โอ้ได้งวดได้หยังพุ่นได้นี่ 2-3 หมื่นก็ได้มื้อละ2-3
<laughs>
หมื่นนี่ก็บ่อยู่ได้เนาะ
ครับพออยู่
น้ำมัน 4,000 ติ
น้ำมัน4,000
เครื่อง 6BG บ่เครื่องอีซูเนาะ
แม่นครับ 6BG
6BG 172แรง ก็ถือว่ากำลังเหลือๆนะครับเนาะ
ปั๊ม K3B คือกัน
ปั๊มเค
ครับ K3B
เอ้าบ่รบกวนนายไส้ขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวสิฝากสติกเกอร์ไว้ให้
ครับครับ
<laughs> เฮ้ยอยู่พูนอยู่ในรถปีกับปุ่น
ครับ
<laughs> ครับเอา
เวลาถ้าแก้เพิ่นพุ่นละ
โอเคได้ครับได้ครับ
ขาวๆพุ่น
นี่คือจากปากคนขับพี่น้อง อันนี้คือจากปากคนขับนะครับครับสองคนครับ <laughs> ครับสองคนจังไหนตีเมียมาคุ้มครับ <laughs> เอา พาพี่น้องเบิ่งอีก สักพักหนึ่งสลับ เจ้า ZOOM LION นะครับ จากบริษัทมิตรแท้เอนจิเนียริ่งนะครับส่งเข้าประกวดครับผู้นำเข้าโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ <laughs> นี่เบอร์โทรศัพท์ครับอยู่ข้างรถนะครับ099นะครับ442 9923นะครับแล้วก็เบอร์โทร02 006 2398ครับใครที่สนใจก็ติดต่อนะครับสำหรับเจ้า ZOOM LION นะครับ เรียบร้อยเป็นสระไปแล้วนะครับเอาฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำเนี่ยนะครับในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งเด้อเพราะว่าสิเป็นทาง YouTube ละกะ ทางเพจนะครับ คลิปนี้กระเสียมลาพาจากนะครับเดี๋ยว มีงานหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับจะสู้แข็งขนาดไหนสำหรับเจ้า ZOOM LION เดี๋ยวเราทำการติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ